ฉลองเทศกาลสงกรานต์ปี 2566 แบบจัดเต็ม กับงานเทศกาลดนตรีสุดฮอตจากเกาหลีใต้ครั้งแรกในไทย ที่จะทำให้คุณ smooth กับประสบการณ์ที่เกินคาด WATERBOMB Bangkok 2023 วันที่ 13-14 เมษายน 2566 ณ สนามฟุตบอลทันเดอร์โดมสเตเดียมเมืองทองธานีค่ะ งานนี้พบกับ line up ศิลปิน K-Hip Hop K-POP EDM ที่จัดหนักจัดเต็มแบบไม่มีกั๊ก รวมไปถึงทีมงานจากเกาหลีใต้กว่า 120 ชีวิต ชาวไทยห้ามพลาดโดยเด็ดขาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นยุกยอม AK โลโค เกร CL ซิโค และฮยอนอาค่ะ ย้ำว่านี่เป็นรายชื่อศิลปินแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น ยังมีศิลปินและดีเจอีกมากมายที่ยังไม่ได้เปิดออกมา แต่แค่นี้ก็น่าไปแล้วนะคะ ซื้อตั๋วด่วนเลยค่ะทุกคน โดยเปิดจำหน่ายบัตรสำหรับเข้างาน 2 วัน ซึ่งจะได้รับบัตรแยกวันละ 1 ใบ ราคา 8,200 บาท ทั้งนี้จำกัดผู้เข้าชมอายุ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ